สวัสดีค่ะวันนี้ที่บ้านแม่รอนนะคะ เมนูนึ่งปลานะคะวันนี้ แม่รอนกำลังทำนะคะ ยัดไส้
เวลาว่าง
ฮะ
เปื่อยเนาะเออ
เปิดบ่
แล้วมี
บ่พอบ่ซ้ำนี่นะ
แม่อ่อนแม่มุกนะคะ
แล้วเจ้า
นี้กำลังนึ่งข้าว นึ่งข้าวเหนียวค่ะ
พอพอแล้วนะมา
กำลังอายหุยๆเลย พอสายแล้วบะ
มันหลาย โอ้ย พอแล้วบ่จ้ะ
ยังไม่
มันมีหนุ่มจีนพร้อมนะคันละมี
ฮะ
อ่า เนาะ
ยังไม่สายมั้ง
อ่ะ
มันข้าวเย็นแม่นบอกทางเทิงนะ
ข้าวเย็นข้าวเย็นหมดนั่น
ข้าวเย็นยังมีทัน ยังมีทันอันนั้นอยู่เอาอีกจักหน่อยก่อน
สิแล้วพูดแล้ว
นั่นบะเอาแล้วเอาแล้วแต่เจ้า <laughs> ตอนนี้ก็นั่งพักผ่อนกันนะคะพี่ภาวินี พี่มานา อาจารย์ วิมานพรนะคะตอนนี้ อยู่บ้านแม่ร้อนค่ะ กับแม่แดง นึ่งข้าวสายข้าวค่ะ ภารกิจเก็บผักใบชะพลูนะคะ มาถึงบ้านลุสลานะคะ บ้านหลังข้างในนะคะบ้านเก่าหลังข้างใน บ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่ค่ะ กลายเป็นบ้านปลวกไปแล้วนะคะ ภารกิจตามหาใบชะพลู หรือว่าผักอีเลิศนะคะ นี่ค่ะ มาบ้านลุสลาไม่ผิดหวังค่ะ มีอยู่นะ อู้ใบใหญ่มากค่ะฝั่งนี้ นี่ค่ะ ฝั่งนี้สวยมากค่ะ ฝั่งนี้สวยงามมาก น่าจะพอแล้ว กลับกันค่ะ อันนี้เป็นคอกไก่ของอีแม่นะคะ ไก่ฟรีในตำนาน อันนี้เป็นไก่ฟรีในตำนานนะคะ มีเขามาประกาศนะคะว่าให้ผู้เฒ่าผู้แก่ไปเอาไก่มาเลี้ยงนะคะไก่ฟรี แต่พอไปเอาแล้วมันไม่ใช่ไก่ฟรีนะคะ เขามีเก็บเขาบอกว่าเก็บค่ายาค่ะค่าวัคซีน บอกง่ายๆภาษาบ้านเราก็คือเพิ่นเอาไก่มาคิโต๊ะขายเนาะค่ะ ไก่ที่เขาคัดออกจากฟาร์มแล้วนะคะ เป็นไก่ ตกเกรดนะคะ ไก่ คัดออกนะคะ แม่ก็เอามาเลี้ยง ตอนแรกไก่ฟรี ไปเอาตอนแรกไก่ฟรีจ่ายไปสองร้อยนะคะ พอเอามาเลี้ยงจริงๆก็เสียค่าหัวอาหารค่ายาต่างๆนะคะ หมดไปสองสามพันนะคะ รวมทั้ง ตะข่ายที่มาทำ คอกไก่นะคะเล้าไก่นะคะ ตะข่ายที่มาทำเล้าไก่ด้วยค่ะ หมดไปสองสามพันนะคะ ไก่ฟรีของอีแม่ <laughs> ไก่ฟรีในตำนาน เดี๋ยวไปบ้าน แม่รอนกันค่ะ ไป เจอกันที่นู่นค่ะ เก็บผักซื้อผักมาล้างเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้แม่อ่อนกำลังคั่ว ถั่วลิสงนะคะ ถั่วอะไรคะ ถั่วลิสงหรือถั่วดิน <laughs> แม่มุกก็ล้างผักยังไม่เสร็จค่ะ ล้างยกไปแล้วรอบหนึ่งเหลือผักหอมนะคะ แม่มุกกำลังทำค่ะ บรรยากาศที่บ้านแม่รอนวันนี้นะคะ
เป็นเพลงเนี่ย มันติดเป็นบางคำ ส่วนมากเพิ่นสิติดท่อนแยก
อืม
ติดท่อนแยกกับติดท่อนขึ้นต้นที่แรก
จ้า
เพราะฉะนั้นเฮา
แม่แดงกำลังปอกส้มโอค่ะ
เฮาพยายามหลีกเลี่ยงตรงนั้น
ปอส้มโอ
เสียงหายไปไหนคะ เสียง
น้ำกิน
<laughs> อยู่จะตีเลยจ้าเมื่อคืนนะ
ประมาณประมาณหกทุ่มกว่าๆนะ
มีแมน มีแมนดอมิเซอร์หกทุ่มกว่านะ พี่มานาบอกว่าตีสามตีสี่แม่นบอกจ้าพี่มานา
ประมาณนี้นะมัน
<laughs> ตีสาม
ไม่ได้ฟังนาฬิกา
แม่แดงอยู่ถึงตีสามนะคะเมื่อคืน
มามาอยู่ถึงตีสี่มาแต่เช้าเลย
ม่อน ม่อนแห้งบ่จ้ะแม่แดงม่อนขนาดบ่จ้ะที่อยู่ถึงตีสามเพราะไม่มีรถกลับบ้านนะคะแม่แดงเมื่อคืนนะ
มี มีรถมานะก็ได้ได้อยู่ดึกในจัง
<laughs>
เมื่อคืนนี่เมื่อคืนอาจารย์อยู่สองเทื่อ
มื้อนี้จะ อ่าผูกแขนให้พี่ภาวินีบ่จ้ะ
จ้า
อันนี้มันมีแม่นหวานอันนี้
ส้มตำค่ะ เมนูส้มตำ เชฟแม่แดงนะคะ แม่ค้าเก่าโชว์ฝีมืออีกแล้วค่ะวันนี้ แซ่บติดใจนะคะ ต้องเรียกร้อง เอาแซ่บๆนัวๆ
อืม
คกนี้มีเพชรแม่นบะ
มีเพียงนั้นเลย
ทองดาวอุดรเบิด
มีแม่นมาพริกเสือวังหนึ่งนะได้เอาอะอยู่บะ
เอาอ้อนี่เลย
อ๋อ กินส้มตำ โอ้ยสีสันจะแซ่บ น่ากินจังเลย แซ่บไหมคะ
สุดยอด
เอา
ไม่ใส่ชูรสด้วยเนี่ย เจออีก
เค็มว่าอยู่
อืมเดี๋ยวเรา เจอผงชูรสกันนะ น้ำตาล
โอ้ยหอมหอมหุยเลย
อืมชิมเนาะ
ซิมเบิงค่ะซิมเบิง โอเคหรือยัง
เค็ม
อืม ชิมค่ะนะ
มันจะเค็มอยู่เนาะ น่าจะเค็มอยู่
เอาเส้นเสืออีกล่ะ
เนาะ ไปมาเบิดนี่
พี่ภาวินีลงมือทำเองเลยนะคะเข้าครัวเองเลยค่ะ
ทำกับข้าวให้ลูกสาวค่ะ
เมนูอะไรคะ
ไข่เจียวค่ะ
ทำไข่เจียวนะคะ ให้น้องมิยุกิ
ไข่เจียวธรรมดา ธรรมดา
แต่แสนอร่อย
อื้อหือ เสียอย่างเดียวไม่บ่บ่มีผักชะอม
อ๋อผักชะอมบ่ค่อยมีจ้ะพี่ปอ
อืมลูกสาวชอบกินเป็นไข่เจียวทอดผักชะอม
อ๋อ เพิ่นมากินไข่เจียวชะอม
เขียงบ่มีดองหั่นจังซี่ล่ะ
จ้ะแบบบ้านๆเฮา
อืม โอ้โหจับยกบ่ได้เนาะ จับแบบสลัดบ่ได้
<laughs>
สลัดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเชฟกระทะหรูได้พี่พี่ปอเดี๋ยวเป็นเชฟกระทะหรู จากเชฟกระทะเหล็กจะกลายเป็นเชฟกระทะหรูได้
หัวหมุนตามันเฮาหมุนไหม
เมือง กระทะเพื่อชีวิต สู้ชีวิตมาก
โอ้ยเนาะเลยมึงเนี่ย
กระทะสู้ชีวิต
แล้วก็เป็นหยังดอก มันสิสลัดได้ปะวะ
อ่ะหนึ่ง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
สอง
ว่าเป็นหยัง
พี่ปอจะโชว์ ชึบ
ว่าเป็นหยัง
โอ๊ย
มันประกล้าศสลัดแห้งย่างหูนี่มันรุด
ข้าแต่แนมกระทะพี่ปอจะกล่องอวยไปจังใด
เออบ่แม่นมันจับยอดกันนี่บ่ได้บ่เป็นหยังล่ะบ่เป็นหยัง
จ้า
เอาแค่มันสุก
โอ้ยหน้าตาน่าทานมากค่ะ เดี๋ยวนกไม้เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ สวยงามค่ะ
เพราะว่าถ้าเฮาอันไอ้นี่มันสิสลัดได้นะ
ปิดแก๊สเลยนะจ๊ะ
มันมันหูมันเลื่อนมันก็ต้องให้จังเสียวตัวหูมันนั่น
โอ้โห
<laughs> เสียว บ่สลัดดอกอันนี้เอาเพราะว่าหูนี่มันบ่ปลอดภัยเอาพริกใส่สลัดเผ็ดแล้วก็
เดี๋ยวน้องจะไม่ได้กินนะคะพี่ปอ
มันหูมันอันนี้เนาะ
อุ้ยหน้าตาน่าทานค่ะ
แล้วอันนี้ก็บ่แม่นตาไอ้นั่นนะซ้ำมันนี่
เป็นตาแซ่บค่ะพูนะอุ้ย หน้าตาดีเตี้ยวหนูจำให้
เออ เออ
นี่ โอ้ย
โอเคเรียบร้อย
ชิมไข่เจียวค่ะ ชิมไข่เจียวฝีมือพี่ภาวินีนะคะ หน้าตาน่ากินมากค่ะ เดี๋ยวจะชิมนะคะ
บ่ได้อิหยังมากมาย ง่ายๆ
อืม อร่อยค่ะ
ถ้าเฮาอั่นมักเผ็ดเฮาก็บีบน้ำปลาบักนาว
กรอบ
ไอ้ หั่นหั่นต้นหอมใส่
มันเป็นที่ไปว่าทางนี้
แล้วหักพริกสดใส่แบบนั้นน่ะ
ผมนั่งมองลองมองว่า
จ้ะ
ที่จริงอ่ะให้ไฟแห้งกว่านี้จักหน่อย
โอ้เนี่ยมันมันเข้าแล้วมันตรงนี้คน
แต่กระทะมันมันมันนั่นไอ้กลับอันนั้นบ่ได้มันต้องให้กรอบกว่านี้
มันไปไม่ได้
หนูว่าเคยกลับยันตกกระทะ
ถ้ามันจะนอนแล้วสนุกเลย
เดี๋ยวจะไม่ได้กิน
แอมเมาอีกแล้วฮะมัน
อร่อยค่ะ
เจ้าคนนายคนกิจการในหน้าที่การงานก็ขอให้ร่ำให้รวยเฮงเฮงเฮงในปีใหม่เด้อ
สาธุ สุขภาพแข็งแรงปีใหม่แล้ว
ตายกับเสน่ห์เนาะ
โอ้ยฝ่ายต้องสูตรถอดเลย
โอ้ไฟมันสูตรหู
เออ เออ
สูตรพ่อ
ป้ายนี้สูตรมาแล้ว
สูตรข้ามคืน
อ่าอยู่ดีแห้ง
ก็
สูตรข้ามคืน
บ่มีคนบอกคือไม่แดงหรอก บ่ยังบ่เฒ่าคือเพิ่น พี่น้องกันลำด้วย
บ่ทันได้เฒ่าบ่
อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแฮงอะ
ไปบ้านกันเดินทางปลอดภัยลำด้วย
ทำการผูกแขนให้คุณพี่ภาวินีนะคะ
ผ่านอันนี้มา ผ่านเออ
ครับ ผ่านผ่านวิกฤตมาได้แล้ว
ที่การ
เก่งมาก
แขน
เพื่อได้เพื่อได้ไปญี่ปุ่นก็
พาแม่มาสร้างบ้านสร้างเมืองเจริญนะเนาะ
บ่มีโอกาสได้ไปดอก เขาแล้ว
เออ
แขนมันเยอะ
เฒ่าแล้วบ่จักแล้ว
แม่ตัด
เออ
แน่เลย
สั่นไปมัดบ่ได้
มัดมัดสั่นเด็ด
นะ
อ่ะที่บ้าน
นะครับพี่ หายตัวนี้หายตัวนี้หายตัวนี้ ดีกว่าเท่าดีกว่า
อุ้ย
ผู้ใหญ่เหมาผูก
เท่าดีกว่าเท่ากว่าเจ้า
โอ้
แขนให้
มาโห
ย
นะคะ
นะ
เก่งนี่เนี่ยไม่ได้ธรรมดาเนี่ย
เอามื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเนาะเป็น ผูกแขนรับขวัญมาเยี่ยมบ้านจำปาดง ชาวจำปาดงยินดีนะครับที่มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันขอให้คุณพี่บัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
เป็นพี่เป็นน้องกันนี่แหละ
เงินหาเงินก็ให้ร่ำร่ำรวยๆตลอดไปสุขภาพแข็งแรงเด้อ
จ้า
ปลามาพี่กินข้าวนะ
ถูกแล้วบ่ตาเฒ่าเข้ามา
ลูก
ให้หลานสาว
เขาดีคนเจ้าคนเจ้ามาพอ เนาะมื้อนี้ก็ ถือว่าเป็นสายแน่นละได้มารู้จักกันนะชาวบ้านเฮา
แม่พามา
ดีใจ ที่ได้เอื้อยแล้วก็หลานสาวพ่อนะรู้จักกันหลายคนอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
สาธุ
ของรถ ดี เจ็บท้องเลยบ่ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับผม ไปไปเอาเอาอย่าลืมบ้านจำปาหมู่หกคือเก่าเด้อ สุขภาพแข็งแรง
คือหลานชายเนาะ
ขอโทษแขนพี่พาไม่ดีเนาะ
เป็นลูกเป็นเต้าได้เนี่ย
มันดีก็เป็นลูกเป็นเต้าเป็น พี่เป็นน้องกันอยู่นี่ล่ะ หนูมาด้วยใจ
ไปไปเปิดเครื่องยางกำลังผูกคอต่อแขนเนาะ
เจ็บป่วยไปทางใดมาทางไหนก็มีพี่น้องเด้
หอละข้างกับงานนี่ให้เป็นของขวัญปีใหม่มุเจ้าเด้อ
สาธุ
สุดยอดเลย
ยามเลยขึ้นฮอดบ้านจะป่าก็มาเด้อ
มาอยู่แล้วแม่ละคันเลยมาจริงๆนะมาผู้เดียวนี่รับรองได้มาทุกปีอยู่แล้ว
จ้า ผู้ให้หลานสาว
มาได้ตีกัน
อันได้ภาพภาพหมอลำมากหมอลำก็น่าเจอเงินร้อยเนาะคนพามากเจอเงินร้อย
ทำมือได้ที่เที่ยวใดที่มาทำอะไรมาที่มา
ไป มาทางใดกัน
เพราะว่ามันลำบากเพราะว่าเขา
เป็นพิธีผูกแขนสู่ขวัญแบบ
มันกินจืดๆนะ
ง่ายๆไทยบ้านไทยบ้านนะคะ
เรื่องมาก
สำคัญอยู่ที่ใจนะคะ
หาแดงเด้อ เบื่อเบื่อญี่ปุ่นก็มาบ้าน
เพราะว่าจะเป็นพิธีเล็กพิธีใหญ่นะคะ ถ้าสำคัญอยู่ที่จิตใจของเรานะคะ
โอเคนะ
ผูกแขน
แขนมันปลายมงคลแล้วล่ะ
พี่เอาน้องนะคะ ตามขนบธรรมเนียมประเพณี ไทยอีสานเฮานะคะ แขกไปไทยมามาเยี่ยมมาเยือนนะก็ต้องผูกข้อต่อแขนรับเการับขวัญนะคะ เป็นพี่เป็นน้องกันค่ะ ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ความเจริญรุ่งเรือง
เงินไหลนองทองไหลมา
เป็นเรื่อยรถเลย
ไปนี่มันซื้อลอตเตอรี่พันละถือรางวัลที่หนึ่งเด้เนี่ยเออ
เบิ้งเลข
ปกติไม่ได้จบง่ายๆนี่เนี่ย
แข็งแรง
เฮ้ย
กิจการรุ่งเรืองแข็งหน้าอย่า อย่าโรคพยาธินะ ครอบครัวอยู่สุขเจริญ ความเจริญครับทำที่สิ่งใด
จ้าหมอลำให้ได้บ้านเราฟังอีกเนาะ
โรคภัยไข้เจ็บอย่าให้มี ภัยอันตรายจะใดก็อย่านำมาพาน คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง
ต้นหัวล้านก็
เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ครับ มีหน้าที่การงานที่ดี
สายขวัญมาผูกขวาขวัญลูกพ่อแม่เพิ่นเรา
อ่า
เหมาเถอะใครประแดงเหมา
เหมา
เขา
เอาบ่อะไรกันแล้วล่ะ
โอ้รถ
เป็นพี่เป็นน้องกันให้อยู่ดีไม่แห้งโผแขนซ้ายขวัญมาโผแขนขวาขวัญอยู่ เออสูงเป็นไม้เมียหักสูงเป็นรักเมียต่อสูงเป็นงองมีตองเมียมน โอ้เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ
คนผูกคนนี้
โอ้เฮงเฮงเฮง
คนพูดคนนี้
บุญรักษาพระคุ้มครองเด้
กลับนี้ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลบ่หวัง
มีเด้อบัดนี้
เห็นเป็นน้ำแข็งน้ำแรงเนี่ยคอย
แผนกผูกกับแผนกพูดบะ
แล้วแม่ร่างกาย
แผนกผูกกับแผนกเมา
โอ้บะ
เบอร์
เอาเจ้าแก่นะ
แล้วคุณป้าคุณเจ้าคุณรักษา
ไม่
ไปทางใดก็ขอบนเบิ่งบนแยงเออความมีแต่ความสุขความเจริญเรียนหนังสือในหน้าที่การงานกันไม่ได้เป็นเจ้าคนนายคนบุญละเออสูงเป็นฟ้าเออกากระตะเวนนี่ละเออมันยืนมัน
ไอ้ ไอ้อาจารย์มาเป็นอะไร
ปีนี้ปีแม่
ลูกมาลูก
เกิดปีเดียวเลยนะ
ทั้งแม่ทั้งลูก
กิจการเรื่อง
เออว่าไอ้เป็นอันนี้เมืองดวงมาเพราะว่าเดือนวันวันเดือนปีเกิดตรงเป๊ะแล้วเขาเพิ่นเมืองดวงแม่น วันเราตัวรอดได้ไม่ต้องห่วงเขา
เราอะไปกันเลยกับ มีอันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมของเพราะว่าเราเกิดวันที่เจ็ด เลขเจ็ดเป็นเลขอัน
มีการบอกเขาต้องแต่งงาน
แ
แต่งงานเร็ว
แม่นบ่
การบ้านเป็นดีๆพุ่นแล้วเนาะ ก็ว่า
ลืมบาง
ลีลีลี
ปลอดภัยหวังเจ้าคุ้มครองสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อันนี้ก็รอดตายมาเรื่อยๆเรื่อย
อันผูกคอต่อแขนเนี่ยเนาะประเพณีของผู้ไทยเฮาเนาะ
ครับผม
อ่าก็แขกมา เฮากับผูกแขนอ่าต้อนรับขวัญอ่าเป็นพี่เป็นน้องกัน ยินดีที่ได้มารู้จักมาคีกันนะครับส่วนหลายกันผูกคอต่อแขนกันให้มีความสุขความเจริญนั่นแหละนะครับประเพณี ของ
เป็นการเอิ้นขวัญจังซี่บ่ครับ
แม่นครับ
ให้
เป็นการเอิ้นขวัญ มา อ่าอยู่บ้านอยู่ซ่องไว้จังซี่ล่ะครับ
โอ้
ก็ดียินดีปรีดาได้มาฮู้จักกัน
ครับผม
อ่า ผูกแขนเอานะครับว่าผูกแขนก็มีแต่สิ่งดีๆเนาะเฮาเว้าก็มีแต่สิ่งดีๆอันนั้นเพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเป็นสายแน่นได้ฮู้จักมากีได้บ้านจะประดงอ่าชาวบ้านเฮาก็ยินดีนะครับอ่าก็
งานอยู่ญี่ปุ่น
อยู่ไกลปานใดก็มาหากันนะครับ ก็ได้ผูกคอต่อแขน
อื
อ่า
ม
เป็นพี่เป็นน้องกันนั่นแหละครับผม
โอ้เอา ครับผม เอาบัตรที่นี่หมายความว่าเป็นการผูกแขนเอาพี่เอาน้อง
เออ
ถ้ากับว่าตอนนี้พี่วันนี้ก็เป็นพี่เป็นน้องแล้ว ชาวบ้านจำปาดง
แม่เป็นลูกกันเป็นลูกหลานป่าโตกัน
อ๋อครับ
ได้หูจักกัน
ต่อไปคือเป็นครอบครัวเดียวกันกับครอบครัวบรรยาป่านะครับ
เป็นไทยบ้านจำปาเลยเนาะจ๊ะ
ผูกแขนให้
กลายมาเป็นสาวผู้ไทย
ไปแล้วก็ ให้รำลึกถึงว่าเออบ้านจำปาเลย ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไปแล้วแล้วก็
ไปรับ
เลยไปรับ
อยากให้เพื่อนมาอีกนะครับชาวบ้านจำปาเนี่ย
มาจะมา
ยินดีต้อนรับเสมอบอกบอกยัง
ใช่ทีนี้ก็คือเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้
มาแล้วก็ต้องมาอีก
คือตอนรับ
เนาะค่ะพี่ปอมาแล้วก็ต้องมีอีกเทือที่สองนะจ๊ะ
มาแล้ว
กลับมาอีกค่ะ
มาหอดสองเทือแล้วมันอัน
ก็เลยที่มาบ้านจำปาแล้วก็คือ
แขนกระผูกจองใส่กันไว้แล้วเนาะ
ยังสิมาอีกเยอะพ่อแดงกับมา
โอ้มาคือมาโอ้มาคืองานต่อไปคือบ้าน
ไกลกันนะ
เจ้าก็ได้
แต่จะบ่มาแนวใดก็บอกว่าผูกแขนไว้แล้ว แม่นบ่จ้าพี่ปอบ่มาแนวใดผูกแขนไว้แล้วเนาะจ๊ะ
แม่นตัว
เอาคุณครับขอบคุณสุขุมทุกคนครับ
ผู้ใหญ่เพื่อเทิดมาผูกที่หลังค่ะ
ซื้อจ้างมานอน
ครับผม
ป้าด
เพราะว่ามันออกได้คล่องแล้วนะ
ผู้ใหญ่เทิดมาผูกที่หลังเอาเส้นใหญ่เลยค่ะ
โอ้เส้นใหญ่เลยเหรอ
แล้วก็แบงค์ใหญ่ ๆนะคะ มาทีหลังค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับที่คนผูกคอต่อแขนเอิญขวัญผูกคอต่อแขนเป็นพี่เป็นน้องนะครับ ก็ผูกคอห้าพี่กินเขาเนาะ
อันเพิ่นเอ็ดธรรมดาเอ็ดกัน
มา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 แต่ละคนสองคนมันค้าเรื่องนั้น
เอาพี่เอาน้องนะครับเป็นพี่เป็นน้องครับ
ลูกลูกคนบ่
เป็นการดูเพื่อให้กำลังใจกัน
นายกบ่
แม้เป็นพิธีที่เรียบง่ายแต่
โอ้ลุงคุณ
ก็ประสานงาน
รอบหน้านะคะ ยกออกมาใหม่
ครับ
นี่
ก็ เอาสองสองเส้นเนาะแล้วแม่เขา
ไม่คาถาคาถา
ผู้ใหญ่เทิดมาทีหลังเพื่อนนะคะ
เอาเอา
เอาเอาเอา
เอาคาถาแปดทิศ
เอาครับก็เอานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสิโรวจตินะโมพุทธายะพุทโธพุทธังนะกันตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะนาตติโมตันโตนะโมตตันอนุตตโรนะปิโตโมหะภะคะวะปะตังภะคะวะเพียงโอ้ จริงๆยากต้องกระทำ มงคลแปดทิศนะครับ
โอ้โห
ลาบบาดนี้มีแต่แนวดีๆนะครับ แนวบดีกันไว้ให้เบิดบ่ให้มาใกล้เด้อเอื้อยก็คือบ่เป็นเอื้อยเนาะเอื้อยหักเด้อครับ
เป็นพี่เป็นน้องกันเด้อมีหยังมีงานบุญงาน
เดินทางไปรอดปลอดภัยฮอดเฮือนฮอดซ่านหมดละเออสาธุทางมันมีขึ้นไปบ้านจำปาเดี๋ยวพึ่งพาอาศัยเนาะเนาะสาธุเออ
อันนี้น้องสาวได้
เออเอาเนื้ออะไรดี เอา ถือว่าเป็นน้องเนาะถือว่าเป็นน้องอีกคนหนึ่งเนาะ ก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงเนาะก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้โชคให้ลาภการงานให้เจริญรุ่งเรือง ถึงได้คู่
มาทีหลังพร้อมคาถามงคลนะคะ ผู้ใหญ่ทั่วเถิด สาธุ
เรามาเราเราอวยพรเลย
มาพร้อมคาถามงคลเนาะ
อันผู้หญิงเหมาต้องไปเห็นคาถาแบบ
แม่นค่ะ
เอาเอาไม่มอง
อันนี้
บรรยากาศการผูกแขนนะคะ ผูกคอต่อแขนประเพณีไทยบ้านเฮานะคะ แขกไปไทยมา ผูก ต้อนรับผูกรับขวัญ ให้อยู่ดีมีแหงนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หลังจากผูกแขนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มากินข้าวกันค่ะ พ่อไปข้างในเลยจ้ะ พ่อเข้าไปข้างในเลยค่ะ
คือว่าเมื่อมื่ออื่น
ข้าวกันค่ะ ไปพ่อเข้าไป
ได้โทรถาม
ไปเลยค่ะ
คือว่าเมื่อมื่ออื่นนะ ก็คือนั้นนะ เดี๋ยวกินสักวัน
แต่ทำไม
กินแล้วแล้ว
พอมามาทางยาเนี่ย
ถามอยู่ถามอยู่
มามันยา
สบายนะ
อาจารย์เข้าไปเลย
กินแล้วแล้ว
อันนี้เงินยกพางก่อนในทางมาเนี่ยมา
กินแล้วแล้ว
พี่มาแล้วพี่อ้าวมาเนี่ย
คือว่าเมื่อมื่ออื่นเมื่อเริ่มมื่ออื่น
ยังไงมาเนี่ยมึงนะ
มันจะเมื่อวันที่สิบสอง
ไปเลยอาจารย์
เออ ไปรอดถามหน้าข้าก่อนก็ได้
หนูเข้าไปเข้าไปกินข้าว หลังจากผูกแขนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ร่วมกินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ วันนี้มีเมนู เมี่ยงปลานะคะ
เฮ้ยอย่าเลยอย่าเลย
เดี๋ยวเห็นรถคันนี้มาเห็นรถคันนี้มานะ
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ